สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีกันโลกเร็ว สวัสดีจ้า โอ้ย บอกสวัสดีพี่น้องมาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮา เสนอเมนูลาบก้อยสร้อยหางพี่น้องลาบซีมพี่น้องนะ ลาบซีมลาบซีมเพียวๆเลย พี่น้องขอมาว่าเพชรจัดให้ พี่น้องขอจูตับแต่ว่าหาตับบ่ได้ <laughs> ต้องไปตลาดคลองถมอย่างเดียวตับได้ได้ลาบมาสู้พี่น้องกินมากพี่น้องเฮา บ่หลายเก็บใบหูพี่น้อง อืม แดงเลยใส่เลือดจักหน่อย อืม หวานเป็นลมขมเป็นยา ลูกสาวดูการ์ตูน มาด้วยพี่น้อง อืม ครับ มานานกินข้าวมันไก่ อืม สุดยอด เด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บบ่เบ็ด วันนี้กินลาบโดดๆเลย อืม หน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้ต้ม แซลมอนหน่อไม้ต้มให้ อืมอืม แซ่บวันนี้พี่น้องกินกับลาบเลยครับ อืมอืม บ่มัก สาวมนมาเรียนแล้วกินเพิ่นพี่น้อง คุณได้ยังกินแซ่บๆสาวเราบริการเพิ่นบ่หรอก อันนี้ผักเอียงพี่น้องผู้ใดรู้จักบอกนะแซ่บๆ อืม แตงหน่อย ลูก พี่น้องพากันได้กินเขาวอย่าง เอาของเขามาเด้อ ของเขามานั่งกินกับบ่าวเพชร พี่น้องมีแนวกินเอียงของพี่น้องเขามาใส่กัน เรียกว่าเป็นอะไรสั่ง เทั้งต้ม ต้มเนื้อเปื่อยต้มของบอม ทั้งร้านหมอเหมือน มีอย่างอื่นเอาบ่วันนั้นมันนั่นก็บ่เป็นหยังเอาแต่ลาบอย่างเดียวก็ได้ครับ เรียกว่าบ่เป็นอะไรซื้อต้มมากิน อืม อืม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  อืม การข้ามหน่อย เอาลาบกับต้มมันนะครับต้มหมดเจ้าเอาลาบย่างบ่นี่ลาบย่างตลาดมา อ๋อบ่เป็นหยังหรอกบ่เอา แต่ว่ามันต้มก็บ่เอาเลยได้แต่ลาบ ต้องเปิดการ์ตูนให้เพิ่นนำ เอาไม่เปิดการ์ตูนมันบ่อยู่ อืมลืมไปพี่น้อง เมื่อเช้าเนี่ย เห็นน้าสาว น้าสาวอ้วนเพิ่นน่ะ ไปซื้อรถมอไซค์ คันคือกันเลยกับของน้องมนต์ ดีใจน้ำน้องอยู่เด้อ ไอ้เคยก็ดีใจน้ำเห็นน้องมี ชีวิตที่ดีขึ้น มันเพิ่นก็ไปดาว ดาวรถ ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีขาวงามๆเครื่องน้องมนต์เลยอ่ะ แต่อาจจะรุ่นใหม่ของน้องมนต์จังหน่อย หรือว่ารุ่นเดียวกันกับบ่รู้ สีเดียวกันอันเดียวกันเลย มันดาวเท่าไหร่ดาวสี่หมื่นบ่ ไปเบิ่งคลิปเพิ่นมันลงมามันต้อง ดีใจน้ำน้อง เพราะว่าอยู่รถอีกคันนึงเนี่ยแฟนเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานได้เบาขนาด ที่เป็นงาน เพิ่นก็บ่มีรถส่งน้องลุงมันก็เลยออกคันใหม่ หลังน้องมน คือมาเมื่อกี้บ่ ว่าลูกมันก็ได้ไปโรงเรียน มันเลยบอกว่าได้ใช้มันเลยบอกมานำมันเลยเอาไว้มุกดาหาร จนเก่าแล้วบ่ได้ขี่ของเพิ่น ฝากไว้นำพี่วัน มุกดาหารก็ฝากไว้นำพี่วัน พี่วันเบิ่งให้ทั้งเงียนทั้งซ่านพร้อม โชคดีอยู่ได้มารู้จักกับเอื้อยฮักอยู่มุกดาหารคนบ้าน โนนสะอาดนะ รูปที่มันส่งมาให้ครับรูปเฮียนรูปสร้างมินาร่าถ่ายมาให้ พี่วัน ที่ได้มาลงให้พี่น้องเบิ่งครับ น้องอ้นเพิ่นก็เก่งเนี่ย เป็นเฮียนเรียบร้อย ซื้อมอไซค์ สุดยอดเลยต่อไปมันก็เอารถใหญ่เนาะบัด น้องก็ สุดยอดแล้วเก่งอ่ะ อันนี้แหละ นี่มันการ์ตูน มันการ์ตูนอย่างเดียวอันนี้ เขาเป็นไงเนาะ อืมครับ มากินน้ำมันต์หามาไว้ แจงมันกินด้วยนะ แล้วน้ำมันต้มย้อนกินเลย จับลูก หมดไปน้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ทำเนี่ยเนาะนั่นแหละเนาะ นั่นลูกสาวพ่อเนาะ เดี๋ยวได้พี่ได้น้องแบบนี้มัน ไว้เจอใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามทุกการทุกไลค์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ขอบคุณครับ